สวัสดีค่ะ พบกับน้องออยอีกแล้วนะคะ ในช่องสำออย Channel วันนี้นี่นะคะ น้องออยไปเจอเซรั่มมา2ตัวนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองทาดา ตัวนี้ก็คือ เซรั่มมะรุมนะคะ หลุมสิวและรอยดำ ตัวหนึ่งก็คือทาดา อะไรอะคะขิงดำนะคะ ก็คือหน้ามัน หรือว่ารูขุมขนกว้างนะคะ พอดีน้องออยมีรอยหลุมสิวจาก การเป็นสิวหรือแกะสิวนั่นเอง เพื่อนๆที่เป็นสิวอย่าไปแกะสิวกันนะคะ จะทำให้เป็นหลุมได้นะคะ วันนี้ Day1 นะคะ Day ที่1 วันที่1 เราจะมาทดลองทาเซรั่มกันก่อนนอนนะคะ แล้วก็ตอนเช้าด้วย แต่ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วเราจะมาล้างหน้าด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะ สำลีค่ะ น้ำเกลือค่ะ โอเค สำลี1ชิ้นแบบนี้นะคะ เป็นการทำความสะอาดผิวหน้าของเรา ก็จะเช็ดหน้าก่อน โอเคค่ะ เช็ดคอด้วยนะคะ ก็ทิ้งให้ผิวเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ ไปหามาในเซเว่นนะคะ เดินแล้วก็ โอ้โห น่าสนใจมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ เพื่อนๆที่7 อีเลฟเว่นนะคะ ราคาซองละ 49 บาท เรามาทานี้กันก่อนเลยดีกว่า เซรั่มมะรุม ลดรอยสิวผิวชุ่มชื้น รอยดำหลุมสิว เดี๋ยวเราจะมาลองกันสัก 3 วันนะคะเพื่อนๆว่า ผิวหน้าจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ โอ้ เนื้อจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะมาดูว่าซึมง่ายหรือเปล่า ก็ทาไปทั่วนะคะ ว่ามันจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่า ใช้แค่2นิ้ว มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ ดีค่ะ โอ้โห ซึมเข้าไปเลยค่ะ แป๊บเดียว ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามันจะมาดูนะคะ หลุมสิว ต่อไปก็จะเป็น หน้ามันรูขุมขนกว้างค่ะ ขิงดำ จะกลิ่นเป็นยังไงนะคะ ขิงดำมาดูกันเลย โอ้เขาบอกว่าเย็นด้วยนะคะ เย็นแล้วก็ซึมซาบไว ตื่นเต้นจังเลยจะสวยขึ้นแล้วนะคะเนื้อจะเป็นสีอะไรมาดูกัน โอ้สีฟ้า สีฟ้าอ่อนๆเพื่อนๆ ขิงดำมันจะเหม็นไหมมาลองดูกัน แต่เพื่อนๆก็ทาเช้าเย็นได้เลยนะคะ ตื่นถึงอาบน้ำก็ก่อนที่จะแต่งหน้าก็ทาไปก่อนค่ะเซรั่ม เย็นค่ะเพื่อนๆอันนี้ ขิงดำเย็น ไม่ได้กลิ่นขิงเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ ดีมากดีมาก เดี๋ยวลองมาดูว่าจะแพ้หรือเปล่าหรืออาการเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบอกในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึมซาบไวมากเลยค่ะ ทาเช้าเย็นเป็นประจำนะคะเดี๋ยวจะทดลองสัก3วันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ